เอา
เขาเอานานแล้ว
เอาละ
กูจะพูดกูก็ไม่ได้พูด นะ
กูกำลังบิ้วตัวเองอยู่ว่าเออจะถ่ายคลิปแล้วเออต้อง
เอาบิว
เอา
เอ้ย
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับสู่โชว์รูม DCAR อีกครั้งนะครับ
ครับผม
มามั่วซั่วแต่เริ่มเลยครับวันนี้เรามาพร้อมกับรถอะไรครับพี่มาร์ค
Honda Freed แอร์หลังปีสองพันสิบสี่
อ่าปีสุดท้ายของ Honda Freed นั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับก็
ก็คือสีนี้จะเป็นสีที่หายากก็คือจะเป็นสีบรอนซ์เงิน
ผ่อนเงิน
ครับอ้าว
ดูแลง่าย
ใช่ครับ
รักษาง่าย
แต่งเข้ากับล้ออะไรก็ได้
แต่งง่ายดูไม่เลอะด้วย
อ่าดูไม่เลอะ
โดนฝุ่นโดนอะไร
ใช่
แม่งกลืน
กลืนไปหมดแล้วเนี่ยนะฝุ่นเต็มเลย
เนี่ยฝุ่น
เออ
รูดมานี่ดำปื้นเลยนะ
หมายถึงฝุ่นเหรอ
นะ ไปอะไรวะ
ไปต่อเลยต่อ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 ไป
เดี๋ยว วันหลังจะส่งเร็วไม่ทันเหมือนกัน
อ๋อ อะไร
โอเคครับ
ครับ
โฉมภายนอกก็คือเป็นโฉม minor change นี่แหละนะครับที่ทุกคนเห็นกันอยู่แล้ว
ใช่ครับจะเป็นโฉม minor change ใช่ครับ
นะครับผมแล้ววันนี้คันนี้ก็มาพร้อมกับล้อ ซี อี ยี่สิบแปด ด้วย
ยี่แปด
นี่ล้อใหม่ยางใหม่เป็น
อ่าล้อใหม่ยางใหม่
สเต็ปอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็จัด fitment ให้ครบเลย
นะครับ ใช่
สามารถไปขับหล่อๆได้เลย
ขับหล่อๆได้เลยแล้วก็ใครที่คิดว่าเอ้ยพี่รถเตี้ยไปเปล่า
อ่า
ผมขับมันจะขูดไหมอ่ะ
อ่า ว่า
ยกขึ้นได้ไหม
ยกขึ้นได้
อืม
เราเรายกขึ้นให้ฟรีด้วย
อืม
นี่เป็นไง
ฟรีด้วยโอ้โห
ใช่ฟรีไม่ต้องเสียตังค์
นี่ของจริง
เป็นไง เขาบอกของฟรีไม่มีในโลกแต่มีที่ DCAR นี่แหละนี่ไงเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังดีกว่าครับ
ไปครับเราก็มาเริ่มที่ด้านหลัง
ด้านท้ายครับผมอ่าด้านท้ายก็มาดูกันว่าคันนี้มีชนหรือเปล่า
ฝั่งผมไม่มีครับ
ร้านร้านของเรานี่หลอกหรือเปล่าเอารถชนมาขายหรือเปล่า
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
ฝั่งพี่มาร์คเป็นไง
ฝั่งนี้น็อตไม่มีขยับครับ
อ่า
ทั้งทั้งทั้งสองตัวนะทั้งคู่เลย
ของผมก็ไม่มี
แล้วก็ ตะคงตะเข็บเดิม
ครบ
สีข้างในเป็นสีเดิม
สีด้าน
แต่เป็นสีด้านเม็ดอาร์คหรือว่าเขาเรียกอะไรนะพี่พี่เอ็กอะไรนะ
นะครับ
เขาเรียกตะเข็บอะไรซิลิโคนหรือตะเข็บอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่าใช่มันเป็นตัวเชื่อมอ่ะ
เออ
นะครับ
ยังอยู่แบบ
ยังอยู่ครบยังสวยไม่ไม่ไม่ยับไม่อะไรเรียบ
อ่ายังสวย เดิมเขาเรียกว่าเดิมโรงงานแล้วกันอ่า
เดิมโรงงาน ครับผมส่วน
แล้วก็คันนี้ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจ
นี่สีเบจ
ใช่ก็จะเป็นเหมือนสภาพ
นะครับ
Freed ทั่วไปทุกๆคันเพราะว่าเราทำให้เหมือนกันทุกคัน
ใช่แล้ว
ก็คือเราจะมีการสปาภายในภายนอกห้องเครื่องช่วงล่างให้
อ่า
รับรองได้ว่าไม่มีแบบว่าสกปรก
ใช่
สะอาดยันในเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรว่าพรมพื้นที่แบบว่าต้องถอดมาล้างอะไรเงี้ย
ใช่คือเรารื้อหมดเรารื้อหมดทั้งอ่าคือรถเข้ามาเนี่ยเรารื้อหมดครับ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ภายในคือพรมเพดาน
ใช่
เลือกมาหมดครับ
เพื่อ
ทำความสะอาดให้หมด
เพื่อทำความสะอาดให้ทั้งหมดเพราะว่าเราจะทำให้เหมือนแบบว่ารถรถมือหนึ่งรถใหม่
ใช่ รถมือหนึ่ง ใช่ครับ
แต่จะพูดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้
ไม่ได้เพราะ
เอาเป็นสัก เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
<laughs> และและไอ้ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ
ก็กันคนเขาบอกว่ามันก็ไม่ใช่รถใหม่ไงเออก็ไม่ใช่รถใหม่จริง
อ่าเพราะเพราะมันมือสองอ่ะอืม
อ่าเพราะมันมือสองแต่มันขาดอีกไม่กี่นิดนึงอีกนิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึง จึงจึง
ถึงนึง เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างไปครับผม
ครับผมครับผมแล้วก็เราเข้ามาอยู่กันในที่ห้องโดยสารเรียบร้อยครับอย่างที่บอกเบื้องต้นเบาะจะเป็นเบาะหนังสีเบจ
ห้องโดยสารครับผม ครับใช่
นะครับผมภายในคอนโซลคอนโซลสวยงาม
ใช่ครับ
คือเขาเรียกว่าพวกคอนโซลพวกเนี้ย ถ้าสมมติคนไม่ดูแลรักษาหรือว่าคนใช้งานไม่รู้อ่ะบางคนเขาไปติดไอเนี้ยอะไรนะที่ติดนะ
กาวเขาเรียกว่า สาม เอ็มกาวสองหน้าอะไรพวกนี้
เออ สองหน้าหรือว่าไอพวกไอ เขาเรียกว่าอะไรวะที่ตั้งมือถืออะที่ว่ามันสูญญากาศอะ
อ๋อสุญญากาศสุญญากาศอ่าอ่ามันจะเป็นรอย
แล้วติดนานๆอะ มันก็จะแบบ รอยด่าง
มันเพราะมันเหมือนกับว่าพอแสงแดดมันมาส่องอ่าแล้วแบบมันจะซีดแต่ตรงนั้นมันจะเป็นแบบเงาด่างๆแล้วกันอ่า
ความร้อน ใช่ เงาด่างๆมันจะทำเหมือนเป็นจุดด่างอะนะครับแต่
อ่าเป็นจุดด่างแต่ว่าคันนี้
ไม่มี
ไม่มีเป็นไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับคอนโซลสวย
ครับผม
นะครับปุ่มเปิมชัดเจนครับ
ครับผมคันนี้
ไม่ลอก
คันนี้ก็คือ Freed ทุกคันของเรา
อ่า
เอกลักษณ์มันก็จะอยู่ตรงที่ประตูสไลด์ไฟฟ้าทุกคัน
ด้วย
อ่าน่ะลองดูพี่เอ็กซ์
นี่ครับ
นี่เป็นไง
กดจึ้งเดียว
ก็จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าเลยใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
ไม่ว่าจะเปิดหรือปิดเป็นเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดครับกดแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่
นะครับ
แล้วก็คันนี้จะเป็นแอร์หลังคา
มีแอร์หลังคา
นะครับแอร์หลังคาก็ คนคนสงสัยเยอะมากระหว่างแอร์หลังคากับไม่แอร์หลังคาพี่เอ็กซ์ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าความเย็นมันจะถึงไหมลูกค้ากังวลว่าถ้าไม่มีแอร์หลังคาเนี่ยคนนั่งหลังเดี๋ยวร้อนแอร์จะเย็นถึงหรือเปล่าอ่า
ครับผม อ่าคืออย่างเงี้ยครับผมผมเคยเจอเยอะมากคือคนคนขายฟรีพวกเราเราอะเจอเยอะ
อ่าครับ
ครับว่าพี่ไม่มีแอร์หลังเย็นไหม
อ่า
ผมจะบอกได้เลยเย็นเหมือนกันเย็นเหมือนกันนะครับแต่แค่พี่ลองอันนี้ผมขอเวลาผมเปรียบเทียบให้ลูกค้านะ
ใช่ครับ
ผมจะเปรียบเทียบตัวรถอะเป็นห้องนอน
ครับผม
พี่เข้าห้องนอนพี่เปิดแอร์มันก็ไม่ได้เย็นเลยถูกต้องไหมพี่ก็ต้องรอแป๊บนึง
ใช่ จะต้องรอแป๊บหนึ่ง
แต่การที่มีแอร์หลังเหมือนพี่เอาพัดลมไปวางไว้หน้าแอร์
อ่า
เพื่อกระจายให้มันเร็วไปขึ้นเร็วขึ้นอ่า
อ่า อ่าถ้างั้นเปรียบเปรียบเหมือนห้องนอนที่พี่เอฟพี่เอ็กบอกก็เป็นห้องนอนสี่เหลี่ยมๆโง่ๆใช่ไหม
ใช่ งอ
เรานอนอยู่บนเตียงเปิดแอร์เสร็จ
อ่า
มันเย็นช้า เราเปิดพัดลมตรงปลายเท้าเลย
หน่อย ปลายเท้าเลย
เออมันก็เย็นเร็วแต่ว่าแค่ตัวพัดลมตรงนั้นอ่ะมันไม่มีเขาเรียกอะไรแอร์
มันก็เย็นเร็วใช่ ใช่
แต่มันเป็นตัวกระจาย
มันดูดความเย็นเข้ามาให้เร็วขึ้น
อ่าดูดความเย็นเข้ามาให้เร็วขึ้นเท่านั้นเอง
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับแล้วคันนี้วิ่งมาเท่าไหร่ครับพี่เอ็กซ์
คันนี้วิ่งมาอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันครับ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันโล
รถสิบปี
รถปีสองพันสิบสี่
แปดปี
แปดปี เฉลี่ยปีละเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองหมื่นกว่า
อ่าสองหมื่นนิดๆก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ใช่ อยู่ในเกณฑ์ครับยังอยู่ในเกณฑ์
ไม่ได้แบบว่าวิ่งเยอะจนเกินไปนะครับใช่เดี๋ยวเราไปดูภายใต้ฝากระโปรงกันดีกว่าว่าคันนี้เลขไมล์ประมาณแสนเก้ามีเครื่องเยอะไหมมีชนหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ใช่ ไปครับ
ครับผมแล้วเราก็มาอยู่ที่ห้องเครื่องครับพี่เอ็กซ์คันนี้ก็จะเหมือน
ครับผม
Freed ทั่วๆไปเพราะว่า มันจะใช้เครื่องบล็อกเดียวกับพวกแจ๊สซิตี้อ่าที่เป็นรหัส
ครับผม
แอล สิบห้า
สิบห้า
นะครับก็คือหนึ่งเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนั่นแหละ
ครับผม
ครับผมเครื่องไม่มีเยิ้มแน่นอน
ไม่มีเยิ้ม
อ่าเราทางเราอ่ะดูแลราคาเนี้ยเราดูแลให้ทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างล้อยางห้องเครื่องภายในบวกสปงสปาให้เรียบร้อย
ใช่ ครับ เรียบร้อย
อย่างที่เราเคยพูดไปหลายคลิปว่าท่านซื้อไปเอาไปใช้อย่างเดียวเติมน้ำมันได้เลย
ใช้ได้เลย ถูกต้องคือเอาไปใช้ได้เลยแล้วก็ก่อนออกไปและทางเรายังมี
ใช่ครับ
gift voucher ค่าน้ำมันให้ด้วย
ถังแรกให้ด้วยอ่าแล้วก็เราก็ยังมีนี่ถ่ายน้ำมันเครื่องให้
ใช่แล้วครับ อัง
หมื่นโลแรกสั่งเคาะเหมือนกัน
เยโด
อ่าเป็นไง
ของจริง
ซื้อซื้อไปคือขับอย่างเดียวจริงๆอ่า
ใช่แล้วครับคือขับไปเลยครับ หนึ่งหมื่น โลแรกไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องเพราะทางเราจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญคันนี้รถคันนี้ไม่มีโดนแน่นอนครับ
นะ ไม่มีชนครับ
ทั้งหน้าทั้งหลังแต่
น็อตไม่มีขยับ
ข้างก็ไม่มีใช่ครับเพราะว่านี่น็อตไม่มีขยับครับซุ้มเดิม
ใช่ ถูกต้องครับนี่ซุ้มเดิมอะไรเดิมหมด
อาร์คเดิม รถคันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรสวย
สวยสวยครับ
จริงๆสวยมากๆ
เสนอราคาอยู่เท่าไหร่ดีครับพี่มาร์ค
รถสวยๆแบบนี้
อืม
ล้อใหม่ยางใหม่จัด fitment ให้ด้วย
อืม อืม
ภายนงภายในเก็บให้
ใช่
น้ำมันถังแรกให้
ใช่
ถ่ายน้ำมันเครื่องให้
ใช่
เยอะไปปะวะ
เอาไปคุ้มเอาไปคุ้ม
เอาให้คุ้มเออ
เออ
คืนกำไรให้ลูกค้าแล้วกัน
เออ อ๋อยัดแก้มีกล้องหน้ารถด้วย
เออ เออ มีกล้องหน้ารถด้วย
โอ้โห
ลืมไปได้ยังไงวะ
no
โอ้โหหมอนหมอนมีไหมหมอน
เออหมอนหมอนหมอนเออหมอนมีหมอนด้วย
อ่าหมอนเออ ล่มล่ม
ร่มเออ
ล่มล่มยังไงพี่อย่างนี้เหรอเฮ้ยอย่างนี้เอาเป็นชักออก
อ๋อ
ชักล่มออกไปเออ
โอเคโอเคมีร่มมีอะไรอีก
มีหมอนกล้องหน้ารถ
มี มีช่อดอกไม้ให้ด้วยอ่ะ
อ่าช่อดอกไม้
อ่ะ
อ่ะ
มีอะไรอีกมีพวกอ่ะพวงมาลัยอ่ะมีพวงมาลัย
มี เออพวงมาลัยอีกแล้วก็มีเกียร์ถอยให้อีก
อ่ะโอเค
เออ
เอออ๋อแล้วก็นี่ที่สำคัญเลยครับบริการหลังการขายสามสิบวันถ้ามีอะไร
เออ หรือหนึ่งเดือนอ่า
คือในสามสิบวันนี้ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับ
ตัวรถ
ตัวรถนะครับ
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่
แม้กระทั่งหลอดไฟ
ครับผม
ดูแลฟรีสามสิบวัน
ครับผม
แต่ต้องอันนี้ผมต้องอธิบายอย่างนี้แต่ต้องไม่เกิดจากการใช้งานลูกค้าเองนะ
ใช่ครับอย่างเช่นขับรถแล้ว
อ่า กระแทก
หล่นข้างถนน
อ่า
อ่าโช้คแตกอะไรพวกนี้อันนี้ทางเราไม่รับประกัน
อะไรพวกนี้จะ ใช่ครับ
ใช่ครับเราจะรับประกันเฉพาะแบบว่าที่มันเสียหายเองเลยโดยที่พี่ขับรถปกติอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อยู่ดีๆก็อุบิเหตุอ่าวิทยุดับอะไรประมาณนี้
อ่า อ่ะ อันนี้เราดูแลให้
เราดูแลให้นะครับ
ทั้งหมดที่เราพูดไปครับเสนอขายอยู่เพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับพี่เอก
คุ้มๆไปเลย
คุ้มๆไปเลยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ราคานี้
นะครับ ทุกอย่าง
ใช่ครับ
นะครับ
และที่สำคัญผ่อนอย่างแพงนะพี่เอก
อ่า
ไม่เกิน หมื่นสองพันหกปีใช่ครับเอาแบบอย่างแพงเลยนะ
หกปี นะครับ อ่า
ไม่มีแพงเกินกว่านี้แล้ว
ไม่มีเกินกว่านี้ครับแล้วก็อีกอย่างนะถ้าลูกค้าเครดิตดีมาคุยกันได้ด้วยส่วนลดอ่าส่วนลดดอกเบี้ยมีแน่นอน
อ่า ใช่ มีแน่นอนใช่ครับผมแล้วก็ถ้าอยากซื้อรถกับผมนะครับเบอร์ศูนย์
นะครับผม
หก ห้า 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 แปด ห้า แปด แปด แปดยินดีให้ไปบริการครับผม
เมื่อกี้ มึงไม่ควรผายมือหรอก
ไม่ได้ไม่ได้ผายมือคือกูอย่างนี้ไงแล้วกูก็จะไปอย่างนี้
และ
คือกูเท้าขวากูก้าวไปอย่างนี้ฮะ
อ่ะ
มือกูก็จะไปอย่างนี้
อ่ะ
แล้วกูก็ก้าวเท้าซ้ายมาปึ้ง
อ่ะ
แล้วกูก็พูด กูผิดอะไร
อ่ะ
กูก็อะไรเนี่ย
แล้วจังจังหวะมึงมากูก็
อะไรเลย อ่ะ
เออ
แล้วมันก็ต้องแบบอืม
อืม ครับ ครับผมและอยากซื้อรถกับผมเอ็กครับติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์
ครับผม
หก สี่ เก้า เก้า หก เก้า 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 หกได้เลยครับผม
ครับผมแล้วก็จะมีเซลล์อีกท่านหนึ่งครับก็เป็นพี่เบสเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้
พี่เบส ครับผมแล้วก็
นะครับแล้วก็ช่องทางการติดตามต่างๆเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้เช่นกัน
ครับผม เราขึ้นไว้ให้เช่นกันนะครับแล้วก็ใครอยากได้รูปคันนี้เพิ่มเติม
ครับผม
สามารถทักเข้ามาที่เพจได้เลยหรือว่า add ไลน์ตามเบอร์พวกเราได้เลย
ได้เลยครับ ได้เลยเช่นกัน
นะครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ตัวขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ไปแล้ว
เอาใหม่ปะวะ
ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
ไม่ยังไม่